มึง
เทคที่สาม
กี่เทคแล้วเนี่ย เอาจริงนะเอาจริงนะ
อย่าซนกันสิอย่าซน
ยามาโซน ดูครับสี่สิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับนัดห้าสิบไป
ตกไปเลยเหรอ
คนใส่สูทอะดูดีดูดี ไม่ได้เลยอะนะ มึงก็ใส่ชุดเกราะดิครับ เฮ้ยเริ่มตรงนี้เหรอตรงนี้ตรงไหนเฮ้ย มาถึงตื้อเลยเหรอ
เข้าทางนั้นไม่ได้มีห้อง เราเดินไงเราไม่ได้ย่องไง
วิ่งแม่ง เฮ้ยไปทางนี้ได้ไหมไม่ได้
ไหนกล้องแวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแดงแดง เฮ้ยโอ้โห มันตื้อเยอะจังอ่ะ
คงลำบากแล้วล่ะพวกมึงสองกล้องเลยสองกล้องเลย เท่าที่เห็นลงล่างหนึ่งคน
กูตัดตัดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ใจเย็นนัดมีอีกคนมีสองคนละ
ตัดคีย์ห้วยตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ตัดแหละตัด จะได้มาง่ายๆหน่อย แม่งให้หมดไอ้สัส เดอะวอยเลิกแม่ง เฮ้ยเจอเจอกล้องว่ะไอ้ตรงนี้ ชี้แม่งชี้กล้อง
นัดเปิดประตูเปิดประตูมาเปิดประตูมา นัดเปิดประตูออกมา เดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น
กดมันโอ้โอ้โห ของมันจับสัญญาณวิชาชีพ กู ถ้าที่กูเห็นคือจอแม่งชี้อะไรอยู่ไม่รู้อะเยอะแยะเลย ชี้ ชี้ตลอดอะ
มีคนยืนหน้าต่างนะ
อี โดดน้ำแม่ง กินน้ำสวยว่ะ
เดินเข้าแล้ว
ตอนที่เห็นก็เยอะนะ
ต้องให้มันเปิดนี่เองเราไปเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิด
ใครใครมึงไปติดระเบิดอยู่ในบ้านตัวเองวะถามจริง
กันคนขโมยไง
แต่ถ้ามึงเผลอมาแบบ มึงกินเหล้ากันในบ้าน แล้วเมาอ่ะแล้วเผลอไปกดอ่ะ
แต่ก็เรื่องของมึง โดดโดดโดดลงน้ำดิ
มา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 
ตึม
วิ่งแล้ว ติด
โดดลงไปโดด
ยิง
กี่ศพ
ลงไปได้
ยิง
แล้วกี่ศพแล้ว
ยิงน้ำได้ปะยิงน้ำได้ปะปืนปืนเก็บเสียงยิงน้ำไปดิ ไอเชี่ยไม่เห็นมีน้ำไม่เห็นมีอะไรเลย หลอดไฟข้างนอก
อาจจะลงอาจจะลง
อันอ้วน ไปไปพรุ่งนี้บ่ายเลยปะล่ะ วันจันทร์ ไปเซอร์เวย์หนึ่งรอบ เออ
ชี้ไม่ได้วะชี้ชี้ เฮ้ยไฟเอ็กซ์เพรส แล้วมึงผ่านอะไรสักอย่างอะ
ใช่อันนี้คือภารกิจของเรา
โทรไปขอสายนัดจับบาง
เราอยากจะชี้บ้างเนี่ย
พวกนี้รู้สึกจะเป็นพวกยืนนิ่งนะ ดังดังดังหลัก
ดังเหรอ
อยู่ใกล้มากนะดัง
ฮัลโหล ครับขอสายนัดจับบางไหมครับ เออพรุ่งนี้เด็กกี่โมงอะ ตอนนี้ไหน
หรือหรือมากกว่านั้น
มันเผื่อจะชวนไปไง เออ
ไม่รู้ไม่รู้
เอา ไม่อ้วนชวนมึงแล้วไม่ใช่ไง
เฮ้ยเฮ้ยใครใครสงสัย
ตอนแรกจะไปวันพุธไอ้วันพฤหัส ว่างวันไหนอะ ไปหมด เออ
ยิงหม้อแปลงได้ไหม ตัดไฟแม่งทั้งบ้าน
ได้ ไปทางไหนวะ อ๋อ มาทางเส้นหนึ่งใช่ไหม
โจไปไหนครับโจ
ไม่รู้ตอนแรกไปพรุ่งนี้ไม่รู้ไปกัน
โอ้
แต่มันไป
กล้อง
นู่นแต่มันไปทะเล
กล้องกูเองกูเองกูเดินไปแล้วโทษโทษ
อย่าอย่าบอก
ซน
บอก
แล้วอย่า
ซนซนซน
มันกลับประมาณ ตานนี่แหละไม่ก็มันพุธอะ
โทษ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 ครับโทษ เนี่ยกูอยู่กับเต้ยข้างนอกเนี่ย
ชั้นบนตรงระเบียงไม่มีว่ะนะ
เออน่าจะแต่แต่แต่ที่แน่ๆ
น่าจะอยู่ในห้องกล้องกูว่ามันต้องดูจากเข้าด้านในอะขึ้นบันไดไปดูเอง
ที่แน่ๆก็น่าจะวันพฤหัสแหละ อ่าสามนัดไหนพฤหัสอ้วนบอกไม่ได้
Seems to be the keys to an airplane.
แล้วกูกับเต้ยกูกับเต้ยทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
พฤหัสพฤหัส
รอ
ใช่
ไม่ไม่กูกับเต้ยกำลังวิ่งวิ่งบนรถอะไร
ก็ไปพรุ่งนี้ เออ งั้นอ้วน ตกลงไปพรุ่งนี้ได้ไหมนัดวันพฤหัสนัดเจี๊ยบสอบ พรุ่งนี้ก็ตอนบ่าย แล้วก็เดี๋ยววันวันพฤหัสไปอีกรอบไปไกลกัน
เฮ้ยยิง เต้ยเต้ยลองยิงยางดิยิงยางรถกันเนี่ย มันจะยุบป่าวะ
เข้าไปข้างในได้แล้วได้แล้ว
หมดแล้วใช่ปะนัท อย่าเพิ่งชิวอย่าเพิ่งเดี๋ยวลองเทสกล้องก่อนใจเย็น
เย้ ยิงยิงปืนเก็บเสียงได้ไหม
อะไรดกนี้ดกก็เลื่อยไม่ได้ดิ
เนี่ยดริลเนี่ยดริล ไอ้ไอ้นั้นมาแงะดิ กูต้องใช้ดริลอย่างเดียว
ไหนแงเดี๋ยวกูแงให้
กูกูเจาะเลยนะ
ดกไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาเกรดให้
เฮ้ยกูกูกูได้เหมือนกัน เออกูกับมึงอ่ะเท่ากันเต้ยอ่ะเท่ากัน
มึงเป็นเอดเหรอ
เออ เปิดประตูไหนวะ ไหน mark นี่ mark ประตูไหน mark
ทุกประตูอ่ะ
why why not why โอ้โหดิวเยอะจัง
เรียบร้อยนานแล้ว เรื่องตังเนี่ยขอให้บอก
ไปแจมข้างล่างดิไอ้ตังอ่ะ ไหนตังมั่งเก็บไปยาละ Carrying person
เราส่งมาถือทำไมวะ
โอ้เอาเอาใครใครซ่อมได้ไหมเนี่ยกูไปซ่อมเองก็ได้เดี๋ยวมึงอยู่นะ ไม่ไม่แข่งกันซ่อมเลยนะ
ได้อะไรมาบ้างนะ
แข่งกันซ่อมเลยนะ ใครชนะ
ได้อะไรมาบ้างกุญแจเครื่องอะไรอีก
ดูนะ ดูนะทุกคนทุกคนดูนะ เฮ้ยโอ้ยใจ ผมชอบปิดไฟประหยัดช่วยชาติประหยัดไฟ
ไล่ปิดไฟทั้งบ้าน ชอบประหยัดไฟ
ปิดแม่ง ดูดูว่าง
ลงไปรอห้อง เอ ที เอ็ม ก็ได้ไหม
อ่า เดี๋ยวกูปิดไฟก่อน ปิดไฟทั้งบ้านก่อน
ทำไมบ้านหลังนี้คุ้นๆนะ เหมือนบ้านที่เราไป ผสมสารแรดเลยแต่แค่กว้างกว่าหน่อย
ทำไมตรงนี้ไฟมันไม่ดับวะ ปิดปิดหมดบ้านยังปิด
ไปดับหมดบ้านยังวะ
ไฟดวงนี้แข็งมากเลยนะ
ใช่แล้วนั่นนะ
น่าจะทำมาจากเพชร
มันมันแม่กูยิงไปแล้วแต่มันไม่ดับ กูไปรอไปไปปิดไฟข้างล่าง
ไอ้โดกอัพจอเงียบมาแล้วเหรอ
ไปรอห้อง เอ ที เอ็ม เลยดกเตรียมเลื่อย standby เลย
หลงทางอยู่เนี่ยแต่
แยกลงทาง ทางอีกแล้วลงทางแล้วตบเลย
เอ้ยอู้อู้อู้ตียิงยิงไฟหน้าบ้านนี่ ห้องไหน ห้องล่างอ่ะ อ๋อ โอเคเข้าใจได้
เก็บมาด้วยนะเต้ย
ไอ้ข้างในมีขนมปังว่ะ
I got extra ammo over here.
Yep, that's the inventor's address. Beautiful.
จัดการ
ตอนนี้เลยเหรอ
เออรออะไรล่ะ
เฮ้ย
Okay, this is a fight. They will destroy the intel.
นี่มันต้องเลื่อยนี่อีกเลื่อยเลื่อยด้วย
ติดมุมเลยวะ
เลื่อยตามมุมด้วยโดกมันจะมีสี่มุมอ่ะเลื่อยครบสี่มุมอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมไม่มีสาระอยู่ในรูอ่ะเลื่อยสิครับพี่ไปไหนล่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
Okay, gang, we can still
ไวๆดิ ตำรวจมา
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
get away. Zan, when you're ready.
ไปไปไปหนึ่งอันละ
เร็วเร็วเร็ว เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เหี้ยเปลี่ยนกระสุนอีก ไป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  มึงขนเสร็จแล้วใช่ไหมหมดแล้วนะ
บี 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 แล้วกูวิ่งอ้อมไปเนี่ย
โอ้
วิ่งอ้อมไกลนะพวกมึงเนี่ย
And score!
เย้ ได้ตังค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
Ride or die. That was their motto. Well done. This intel will help us greatly. Study it closely before we hit the scientist's house. Let's get this fusion engine.
อัพสิเฮ้ย มีกี่วันเนี่ย
ไม่รออะไรเนี่ย